แล้วมาจนถึงวันนี้นะครับพี่ก๊อฟก็ยังไม่สามารถหาแฟนให้น้องไลลาได้เลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับณตอนนี้นะครับถึงเราจะหาแฟนให้น้องไลลาไม่ได้ครับแต่พี่ก๊อฟคิดว่าเราก็น่าจะหาเพื่อนให้น้องไลลาได้นะโอ้ตัวใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยทั้งอ้วนแล้วก็กลมมากๆเลยนะครับน่ารักมากๆเลย นี่มีการสงสัยด้วยนะครับ นี่มองสู้กล้องด้วยนะครับโอ้ไม่หลบเลย ดูครับโอ้เดินเก่งมากเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยมาด้วยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว สวัสดีครับอยู่พี่กอล์ฟ Golf Story นะครับผมเมื่อรอบที่แล้วนะครับพี่กอล์ฟได้ออกตามหาแฟนให้น้องไลลานะครับแต่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับเพราะว่าณตอนนี้นะครับฟาร์มเพาะเลี้ยงพันธุ์น้องหมาพันธุ์ปั๊กพันธุ์เดียวน้องไลลานะฮะที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลนะครับณตอนนี้นะครับได้หยุดเพาะพันธุ์ไปแล้วครับแล้วมาจนถึงวันนี้นะครับพี่กอล์ฟก็ยังไม่สามารถหาแฟนให้น้องไลลาได้เลยนะครับเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยแต่ไม่เป็นไรครับณตอนนี้นะครับถึงเราจะหาแฟนให้น้องไลลาไม่ได้ครับแต่พี่ก๊อฟคิดว่าเราก็น่าจะหาเพื่อนให้น้องไลลาได้นะคือเพื่อนเนี่ยเอาเป็นสายพันธุ์อื่นก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นน้องหมาซะทีเดียวนะครับแล้วพอพี่ก๊อฟลอง search ข้อมูลไป search ข้อมูลมานะครับพี่ก๊อฟเจอหนูชนิดหนึ่งครับซึ่งเป็นหนูที่ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่มากๆเลยนะฮะแล้วบังเอิญนะครับที่สำคัญที่สุดบังเอิญว่าเพื่อนของเรานะครับนั่นก็คือพี่ชาร์ปครับก็ได้เลี้ยงหนูพันธุ์นี้เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นอะไรที่บังเอิญมากๆเลยวันนี้นะครับพี่ก๊อฟก็เลยจะขอเข้าไปที่บ้านพี่ชาร์ปนะครับเพื่อไปดูหนูพันธุ์นี้ครับว่าเขามีหน้าตาหรือลักษณะเนี่ยตรงตามที่พี่ก๊อฟต้องการหรือเปล่านะครับแล้ววิธีการเลี้ยงเขาเนี่ยจะยากขนาดไหนนะครับที่ว่าพี่ชาร์ปเนี่ยน่าจะชำนาญพอสมควรเลยโอเคครับเอาเป็นว่าก่อนจะเข้าไปดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่ก๊อฟด้วยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปที่บ้านพี่ชาร์ปกันเลยครับ
A few moments later.
อ่าแล้วตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟก็ได้มาถึงที่บ้านพี่ชาร์ปนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับอ่าแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่ชาร์ปนะครับ
มาทำไม
<laughs> ตื่นยังนี่พี่ชาร์ป
ยังไม่ตื่น
<laughs> ยังไม่ตื่นเหรอเออไม่เป็นไรหรอกไหนๆก็มาแล้วพาไปดูหนูหน่อยกัน
ใช่ ฮะเฮ้ยไม่ใช่หนู
อ้าวมันคืออะไรอ่ะ
ฮะ
มันคือตัวอะไร
มันกระรอก
อ้าวกระรอกเหรอ
เออ
เฮ้ยมันเหมือนหนูเลยพี่ชาร์ปหนูชัดๆ
หนูตรงไหนไม่ใช่หนู
<laughs> อ๋อ อ๋อเป็นกระรอก
กระรอก
อ่าโอเคครับเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกระรอกของพี่ชาร์ปกันนะครับอุ้ยพี่ก๊อฟเข้าใจผิดคิดว่าเป็นหนูมาตั้งนานนะครับ <laughs> ไปไปดูกันอ่าเพื่อนๆครับรอฟังดีๆนะครับเห็นพี่ชาร์ปบอกว่าถ้าเราเปิดประตูปุ๊บ จะมีเสียงร้อง
ปิดไฟอยู่
อ๋อปิดไฟอยู่มันเลยไม่ร้องเหรอ อ่า มาแล้วครับนี่คือกรงของหนูของพี่ช้างนะครับเฮ้ยกระรอกกระรอก
กระรอก
โอ้ โห ตัวใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยทั้งอ้วนแล้วก็กลมมากๆเลยนะครับน่ารักมากๆเลยมีตัวผู้แล้วก็ตัวเมียเหรอพี่ช้าง
ตัวผู้คู่เลย
อ้าวตัวผู้คู่
ใช่มันเกย์
เอาอะไรนะมันเป็นเกย์ โอ้นะครับตอนนี้นะครับตื่นแล้วนะครับโอ้ ตัวใหญ่มากน่ารักมากๆเลย นี่ดูครับฟันกระต่ายด้วยนะครับน่ารักจังเลยนะครับอันนี้เขาชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเลสซิ่ง
เลสซิ่งโอ้เลสซิ่งกับอะไรพี่ช้าง
ใช่ เทอร์โบ
โอ้โหเลสซิ่งกับเทอร์โบเลยนะครับแต่สุดท้ายโดนขังอยู่ในกรง <laughs> ทำไมไม่ซิ่งเหมือนชื่อเลยล่ะเลสซิ่งเทอร์โบอ้าวแป๊บเดียวนะครับโดนฉี่ใส่แล้วนะครับ <laughs> คิดถูกแล้วนะครับที่พี่ก๊อฟถือกล้องนะครับ <laughs> ที่ไม่ขออุ้มเนี่ยโอ้เพื่อนๆน่ารักมากๆเลยนะครับตัวอ้วนกลมน่ารักมากๆนะครับน่าจะเป็นเพื่อนกับน้องไลลาได้นะเนี่ย นี่มีการสงสัยด้วยนะครับนี่มองสู้กล้องด้วยนะครับโอ้ไม่หลบเลย
เลสซิ่ง ไม่ลอง
<laughs>
ไม่ลองสงสัยเพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นเป็นเจ้าของเลย
ตื่นนอนเก่งเหมือนกัน
<laughs> นี่พี่ชาร์ปเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ปีที่สองมั้งหรือปีที่สามแล้วปีที่สามแล้ว
อ๋อ อืมแล้วมีวิธีการเลี้ยงไงบ้างครับเพราะตอนนี้ครับผมสนใจมากๆเลยอยากจะซื้อไปเป็นเพื่อนให้น้องไลลาครับพี่ชาร์ปในขณะที่ยังหาแฟนให้น้องไลลาไม่ได้
วิธีการเลี้ยงเหรอ
ครับ
ถ้าจะเลี้ยงให้เชื่องนะต้องเอามาตั้งแต่ เด็กๆเลยแหละ
อ๋อ
อันนี้เนี่ยอย่างเลสซิ่งอ่ะเชื่องเรียกว่าเชื่องให้อุ้มให้อะไร
อืม
อุ้มนอนได้อย่างเงี้ย
อ๋ออุ้มนอนได้
ใช่
อ๋อคือเขาหลับในในอ้อมแขนเราเลย
ได้
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยเชื่องแต่เทอร์โบเนี่ยเอามาตอนมันโตแล้ว
อืม
พูดอะไรไม่ฟังเลย
อ๋อพูดไปฟังด้วย
ใช่
โหดูหน้าตาครับมุ้งมิ้งมากนะครับแต่ไม่น่าเชื่อว่าดื้อนะครับเนี่ยเทอร์โบนะครับ
ไม่ฟังเลย อ้วนด้วย
เป็นไงเป็นไงพี่ชาร์ปคือเขาจะดุอ่าร้องแล้วร้องแล้ว เมื่อกี้เลสซิ่งร้องแล้วนะครับ
เออร้องร้องเรียก
เวลาเขาร้องเขาจะร้องว่าไงพี่ชาร์ปอ่ะแล้วมีความหมายว่าไง
ไม่รู้
งั้นเดี๋ยวผมขออุ้มหน่อยนะครับพี่ชาร์ป
นะ
ขออุ้มเลสซิ่งเอ๊ะเลสซิ่งหรือเทอร์โบนะ
ซิ่ง
อ่าเลสซิ่งนี่ครับโอ้ตัวอ้วนใหญ่มากเลยนะครับ
แต่ต้อง แต่มันต้องดูอารมณ์มันมันมันแล้วแต่มันจะให้อุ้มหรือไม่ให้อุ้มอยู่ที่มัน
อ๋อ
บังคับมันไม่ได้
เฮ้ยแต่ดูเขาแบบสนใจกล้องมากเลยนะพี่ชาร์ปไปอยู่ด้วยกันไหมเลสซิ่งไปเป็นเพื่อนไลลาไหมไปอยู่เป็นเพื่อนน้องไลลาเปล่า นี่ครับนี่ดูฮะเออแล้วตกลงวิธีการเลี้ยงยังไงพี่ชาร์ป <laughs> เมื่อกี้ถามค้างอยู่
ฮะ เอ้ายังไม่ลืมอีกเหรอ
ยัง
วิธีการเลี้ยงก็ง่ายๆเขาก็แค่กินหญ้า
<laughs> กินหญ้า
แล้วก็อาหารเม็ดนี่อาหารเม็ดก็เป็นยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว
อ๋ออาหารเม็ดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแพะ
อาหารกระต่ายโต
อ๋ออาหารกระต่าย
กระต่ายโตนะ
กระต่ายโตด้วยนะครับไหนขอดูขอดูเม็ดเขาอ๋อนี่นะครับนี่คือลักษณะของอาหารของเขานะฮะจะเป็นยาวๆอ๋อต้องเป็นยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อ๋อถ้าเป็นพวกเพดิกีพวกสมาร์ทฮาร์ทอะไรไม่ได้ใช่ไหม
อืมไม่ใช่ อะไรคนละสายพันธุ์กัน
อ๋อ อ่าโอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้ดูเขาผ่านกรงอยู่พักหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวรอบนี้นะครับพี่กอล์ฟจะขอพี่ชาร์ปนะครับเอาน้องออกมานะดูสิน้องแบบมีปฏิกิริยาที่ดีมากเลยนะแล้วเดี๋ยวพี่กอล์ฟจะลองอุ้มดูด้วยครับแล้วดูนะว่าน้องนะครับจะมีปฏิกิริยาไงกับพี่กอล์ฟบ้างนะหลังจากที่พี่กอล์ฟได้จับตัวเขาสัมผัสเขาหรืออุ้มเขานะครับมาดูกันอ้าวพี่ชาร์ปเอาตะกร้าทำอะไรครับจะไปซักผ้าเหรอครับ
เป็น
อุปกรณ์ในในการจับเขาเหรอ
ที่พำนักมัน
ที่พำนักโอ้โห
มันต้องอลังการเรื่องนี้
โอ้อ่าอ่าแล้วครับเรามาดูวิธีการจับตัวน้องออกมานะครับ
มาเร็ว เอามาเร็วซิ่ง
ไปแล้วเอามานี่มานี่ละนี่ละ
ไอ้ซิ่งมาเร็ว มาไหม
อุ้ยอุ้ยมาด้วยอ่ะ
มาไหม
มันจะฟังรู้เรื่องเลยเนาะ
มาเร็วซิ่งไปไหมเที่ยวไหม
เฮ้ยพอบอกไปเที่ยวออกมาเลยโอ
เที่ยวไหม้
น่ารักมากเลยนี่นะครับเทอร์โบยังหงอยๆอยู่นะฮะเหมือนยังเพิ่งตื่นนะครับ
งั้นเอาซิงมาตัวเดียวกันก็ได้
อ๋อโอเคครับอ่าตอนนี้นะครับน้องเลสซิ่ง อยู่ในตะกร้าแล้วนะครับอยู่ในที่พำนัก <laughs> โอ้ดูสิครับมุ้งมิ้งมากเลยนะครับแล้วนี่คือเขากัดไหมพี่ชาร์ปถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่คุ้น
ถ้าตัวนี้ไม่กัด
อ๋อตัวนี้ไม่กัดอ่าตอนนี้นะครับน้องเลสซิ่งกำลังจะออกจากที่พำนักแล้วนะครับโอ้โหดูดั่งราชาเลยครับ <laughs> นี่ยังไงล่ะ นี่ออกมาแล้ว เลสซิ่ง อ้าวกลับเข้าไปแล้วเลสซิ่งเลสซิ่งอันนี้คือขนเขาหรือพุงเขาพี่ชาร์ป
พุ่งแล้ว
พุงล้วนๆโอ้โห
ทั้งพุ่งทั้งคนแล้ว
ดูครับโอ้เดินเก่งมากเลยนะครับเนี่ย
นี่
เลสซิ่ง เฮ้ยเฮ้ยมาด้วยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว <laughs> ไปไหนล่ะ มานี่ก่อน โอ้ดูครับดูใกล้ๆครับ ตัวอ้วนแล้วก็ใหญ่มากๆนะครับ เลสซิ่ง ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ
แบมือมา
อ๋อต้องมีของมาล่อ
ซิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยดูครับได้ยินเสียงแล้วมาแล้วมาแล้ว
แบมือให้มันเลย
อ่ะเลสซิ่งเลสซิ่งอยู่นี่ อ่าดูสิครับโอ้ น่ารักมากๆเลย กินใหญ่เลยนะครับดูสิครับ
ยืนสองขาได้นะ
อะไรนะพี่ยัง
ดึงขึ้นอะไรดึงขึ้น <laughs> ยืนสองขาได้
อ๋อนี่คือความสามารถพิเศษเขายืนสองขาได้ อ้าวหมดแล้ว
กินเร็วมาก
โอ้โหหมดแล้วแล้วก็ไปเลยเหรอ
ใช่ ไอ
โอ้ยเห็นแกกิน
แกกินมาก
นี่นะครับ
แกกินไวมากด้วยไม่รู้กลัวใครแย่ง
นั่นน่ะสิ ไวมากๆเลยโอ้แล้วตอนที่เขาเอาเมล็ดขึ้นไปเข้าปากเขาเนี่ยคือใช้ลิ้นนะครับแตะเลย
กินเลย แตะกินเลย
ใช่เขาไม่ได้ใช้ฟันมากัดพี่ก๊อฟเลยนะครับโอ้น่ารักมากๆเลยมารยาทดีมาก เลสซิ่งโอ้ดูครับเขียวจ๊บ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  โหนี่ถ้าเจอกับน้องไลลานี่เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะพี่ช้าง น่าจะเป็น
ถ้าอยู่กับมันตอนเด็กๆอ่ะอยู่ได้อยู่กับหมาอยู่ได้ทุกชนิดอยู่กับสัตว์ได้ทุกชนิด
อืมแต่ต้องให้เป็นเด็กเท่านั้นเนาะเพราะว่าพอโตขึ้นมาเขาก็จะมี วิธีการคิดของเขาเป็นโลกส่วนตัวของเขา
มันก็จะติดไลลาเลยแหละถ้าอยู่กับตอนเด็กๆจนมันโตมันอยู่มันอยู่ยังไงมันก็สนิทกันอย่างนั้นแหละ
อ๋อ ดูครับพอกินเสร็จนะครับก็ไปเลยนะครับไม่มีเยื่อใยต่อกันเลยนะ